ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะเพื่อแบ่งปันน้ำแมกเนติก สู่ชุมชนนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะคะ ในหลายๆนะโครงการของ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีของพวกเรานะคะที่กำลังทำอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันน้ำแมกเนติกในชุมชนนะ การนำเงินมารวมกันนะเพื่อซื้อเครื่องนะคะไปติดตั้งที่บ้านของตนเองแล้วก็แบ่งปันต่อหรือ การบริจาค ทุนการศึกษา นะคะ เพื่อ เด็กยากจนนะคะ ซึ่งเราทำมาแล้วสาม สามปีนะคะ ปีที่สามนี่น้าออนอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนาะ ปีหนึ่งปีสองนี่ก็เราก็มาร่วมเนาะกับ เจ้าอาวาสวัดขามใหญ่นะคะก็เจริญรุ่งเรืองนะขึ้นมาเป็นลำดับเนาะ แล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากพี่น้องของเราทั้งเก่าและใหม่นะเพิ่มมาเรื่อยๆนะ จากกัลยาณมิตรนะคะอันนี้ก็เป็นการ แบ่งปันน้ำแมกเนติกนะ ปกตินี่มันจะเป็นหกแพ็คจริงๆมากกว่านี้นะต่อเดือนเนาะแต่นี้เรา ก็ ไม่อยากโหลดนะผู้ทำงานเนาะให้เขาทำงานด้วยความพอดีพอดีก็มันก็เยอะเหมือนเดิมเนาะแต่มันเป็นเป็นเป็นโควต้าพิเศษนะคะซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เริ่มจาก สองแพ็ค ใช่ไหมคะ ว่าจะเอาแค่ เท่าไหร่ ลดมันก็ลดลงเนาะมันจะลดลงก็กลายเป็นเพิ่มขึ้นนะ <laughs> เป็นสี่แพ็คสี่แพ็คแล้วก็หกแพ็คนะเป็นช่วงช่วงละเจ็ดเดือนเนาะ ทุกๆคนที่เข้าร่วมก็จะเอาเงินมาซื้อขวดนะซื้อขวดซื้อ สติกเกอร์นะคะแล้วก็มา ซื้อฟิล์มแพ็คนะแผ่นละสองบาทนะ เกินนี้ขาดนะโครงการก็รวมนะ ส่วนใหญ่ เราก็รับรับทั้งหมดนะก็มี ยอดเงินของพี่น้องที่แบ่งที่จ่ายมาเกินนะอย่างเช่นอย่างน้องกฤชพรผิวขำอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มโครงการท่านก็จ่ายเก้าสิบเก้าบาทตลอดเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเขาเอาร้อยหนึ่งท่านหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตลอดนะคะ ก็ส่วนนั้นนะ ก็จะเป็น ส่วนต่างร่วมกับโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเนาะที่ มันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหมเราก็เราก็จ่ายทุกแพ็คเลยนะเพิ่มนะส่วนต่างๆที่พี่น้องนะได้จ่ายเกินมาเนี่ยมันก็จะร่วมเป็น กองใหญ่นะกับโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีที่ทำยาวเจ็ดเดือนเนาะ เดือนละกี่แพ็คก็ช่างแพ็คละเจ็ดสิบหกนะคะก็จะรวมกันนะไม่ว่า